ดีค่ะ พามาดูเจ้าตัวเล็กค่ะ แม่กิ่ง พอดีแม่กิ่งเปิดประตูกรงตักฉี่เขา เจ้าตัวเล็กก็เลยอยากออกมาเดินเที่ยว แม่กิ่งก็เลยลองให้ออกมาค่ะ ให้ออกมา ให้เจ้าตัวเล็กออกมา สี่กุมารน้อยดูนะคะ ดูพวกเขา มีหางกุด หางกุดสองตัวค่ะ แล้วก็หางยาวสองตัว แม่กิ่งดูเหมือนจะเป็นตัวเมียสองตัว ตัวผู้สองตัวค่ะ แต่แม่กิ่งก็ยังไม่แน่ใจ อ่ะแม่ทองมา แม่ทองมาอย่าทำอะไรเด็กน้อยนะลูก แม่ทองมา แม่ทองมา เอ๊ะ ดูสตูลนะนะ น้อง น้องจะเดินไปหา สตูลขู่น้องฟ่อๆเลยค่ะ สตูลกลัวน้องมาก ดูดูดูแอบหลบ แอบหลบ แอบหลบ สตูลสง สตูลกลัวน้องเหรอลูก น่าสงสารสตูลมากเลยค่ะ ส่วนทางนี้แม่ทองมา เอ๊ะ แม่ทองมานี่ เมื่อกี้หอมนะคะ เมื่อกี้แม่ทองมาหอมเด็กน้อย แต่ก็มีเย็บเย็บ แม่กิ่งให้ดูสตูลนะคะ สตูลออกมาหาน้องมาลูกมา เร็วๆ แอบแอบ สตูลของเราแอบ แม่กิ่งเอาออกมาไม่นานนะคะ เอาออกมาแป๊บเดียว ให้แม่เขาได้เปลี่ยนท่าอิริยาบถบ้าง ให้แม่เขาได้พักผ่อนสักนิดนึง ดูเด็กๆแข็งแข็งแรงมากนะคะ ดูพวกเขาแข็งแรงมาก แล้วก็ให้มาดูคู่นี้ คู่นี้ก็มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกัน เสือน้อยของเรา เสือทั้งสี่เลยค่ะ เสือน้อยทั้งสี่เลย ดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นตัวขาไม่ยาวมากค่ะ ตัวขาไม่ยาวป้อมๆ แต่ดูเหมือนแขนขาจะใหญ่มากเหมือนกันค่ะ ดูลักษณะแล้ว เข้าไปหาแม่เหรอลูก ป่ะป่ะ เข้าไปหาแม่นะป่ะ เข้าไปหาแม่นะลูกนะ เออ เออ ทักทาย เอฟ ซี เหรอลูก พวกหนูฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ลูกนะ พวกหนูขอฝากเนื้อฝากตัวหน่อยค่ะ ก็กินอาหารเปียกแล้วนะคะ เด็กๆ <coughs> แม่เอาอาหารเปียกของเนโกะ เนโกะที่สีแดงอะค่ะ ของแมวเด็ก ที่เป็นเนื้อ เนื้อเหลวๆอะค่ะ พวกเขาจะกินกัน ส่วนคนนี้ของเราพลิกไปพลิกมา พี่ๆเห็นน้องออกจากกรงก็พากันมานั่งมานอนดูกันค่ะ ดูน้องกัน กลุ่มนี้ก็พากันนั่งนั่งดูที่บันได ดูน้องเหรอลูกอ๋อดูน้องกัน อ่ะหอมกันหอมกัน เท่าที่ให้แม่กิ่งสังเกตดูอ่ะแม่กิ่งว่าเด็กๆน่าจะสองเดือนแล้วนะคะ เพราะว่าดูลักษณะขนเขาขึ้นกันเยอะแล้ว เพียงแต่ว่าเขาเป็นตัวแน่นๆแกนๆกันแค่นั้นเอง ดูลักษณะน่าจะสองเดือนแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวเอาไว้แม่กิ่งพาไปหาหมอแล้วให้คุณหมอดูให้อีกทีหนึ่งว่า น้องกี่เดือน พุงป่องทุกตัวค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านนะคะที่ได้เมตตาเด็กๆมาให้เด็กๆได้มีโอกาสได้ไป เอ่อตรวจสุขภาพค่ะ เดี๋ยววันเอ่อไม่น่าจะเมื่อลืนไม่พรุ่งพรุ่งนี้คงจะยังอะค่ะเดี๋ยวจะให้พวกเขาอยู่ให้ชินบ้านกันก่อน แล้วก็ให้แม่เขาชินก่อนเดี๋ยวแม่กิ่งต้องลองจับแม่ดูว่าจะจับแม่เขา เข้าตะกร้าได้ไหม หรือไม่ก็อาจจะเอาเด็กๆไปก่อน เดี๋ยวดูอีกทีนึงค่ะ แต่คนโตนี่แม่กิ่งไม่ห่วงแล้วเพราะว่าแม่กิ่งจับเขาได้ แม่กิ่งจับเขาได้อุ้มเขาได้กำลังกินน้ำ ค่อยๆเริ่มผ่อนคลายแล้วค่ะคนโตเนี่ย เริ่มกินน้ำแล้วเพิ่งเห็นกินน้ำ ไปไปไปเข้ากรงหาแม่ลูกไป ไปเร็ว ไปเล่นในกรงนะ ไปเล่นในกรงหาแม่กันนะลูกนะ เด็กๆก็น่าจะ พอได้ออกมาข้างนอกเต็มๆก็น่าจะรวมแก๊งกันสนุกสนานเลยค่ะดูท่าทาง อย่าไปกวนแม่นะลูกให้แม่ได้พักผ่อนบ้างนะ ให้แม่หนูได้พักผ่อนบ้าง เริ่มเล่นกีฬามวยปั้มกันเป็นแล้วค่ะ สตูลน้อยใส่ชุดสวยอีกแล้วค่ะ พร้อมกับชุดใหม่ค่ะ วันนี้มีชุดใหม่มาส่งอีกสองชุดค่ะ ไหนไหนแม่ดูก่อนสิว่าชุดอะไรลูกของใครอ๋อไซส์ L กับไซส์ เอ็กซ์ แอล อันนี้ของพี่ๆนะลูกนะ ของพี่ๆค่ะก่อนอื่นแม่กิ่งก็ต้องขับแม่กิ่งขอกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆเลยนะคะ ท่านสั่งชุดมาให้เด็กๆอีกแล้วค่ะน่ารักมากมายเลย เนี่ยค่ะ น่ารักมากๆชุดสีชมพูนะลูกนะ ของสตูลมีแล้วลูกของสตูลมีสีแดงสีแดงกับสีดำนะลูกนะ สีชมพูนี่เดี๋ยวให้พี่ๆเขานะลูกนะเดี๋ยวแม่ใส่ให้พี่ๆนะ จะได้สวยเหมือนสตูลไงลูก อ๋อนั่งเฝ้าของถ้านั่งเฝ้าของใช่ไหม คนสวยของแม่ถ้านั่งเฝ้าของใช่ไหมลูก ดูนะคะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณตาคุณยายหมอมากๆเลยนะคะที่ท่านได้เมตตาสั่งชุดให้เด็กๆแล้วก็วันก่อนที่เป็นอาหารแม็กซิม่าที่แม่กิ่งบอกว่าไม่รู้ของใครส่งมาก็ท่านเนี่ยค่ะคุณหมอคุณตาคุณยายหมอท่านสั่งแม็กซิม่ามาให้เด็กๆเพียงแต่ว่าแม่กิ่งไม่มีใครแจ้งมาแม่กิ่งก็เลยไม่ทราบว่าเป็นใคร ท่านเพิ่งมาบอกตอนหลังค่ะ เพราะว่าท่านบอกว่าท่านสั่งเยอะจนจำไม่ได้ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้สตูลคนสวย สตูลคนสวยเฝ้าเสื้อเหรอลูก ไหนคนสาวเสียงหวานของแม่ใส่เสื้อสวยๆไหม เอ๊ะแต่แม่ใส่เสื้อสวยๆให้ไหม แม่กิ่งลองใส่ชุดให้ทองมณีแล้วนะคะ ดูแล้วชุดใหญ่ไปค่ะ ชุดใหญ่ไปสำหรับทองมณี ไหนไหนแม่ทองมาลองใส่ชุดดีกว่าไหมลูก <laughs> เดี๋ยวต้องเลือกคนใส่ค่ะอันนี้ใหญ่ไป สตูลยังไม่เลิกเฝ้าของอ่ะลูกฮะอู้หนูนอนเฝ้าตรงนี้นะแม่ หนูนอนเฝ้าตรงนี้ก่อน คนสวยของเราเนี่ย ไปไหนไปไหน ไปไหนลูกฮะ อืม จะมาเลียมือแม่นะคะดู ดู เคยได้กินขนมเลียไงพอได้เคยได้กินขนมเลียก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทำตัวเหมือนพี่ทองหยดอีกแล้วเนี่ยฮะ ทำตัวเหมือนพี่ทองหยดอีกแล้วเห็นมือแม่เป็นขนมเนี่ย เออเด็กคนนี้ โอ้โหแม่เสือสาวของเราสวยจริงๆเลย แม่ทองมานะคะ แม่ทองมาใส่ชุดสก๊อตชมพู สงสัยไซส์นี้ต้องให้แม่ทองมากับแม่ทองเพิ่มใส่แข่งกันนะลูกนะ สวยมากๆเลยแต่ละคนดูซิดูซิ เอาเอา สตูลน้อยอยู่ซินข้างล่างเหรอลูก สตูลน้อยอยู่ข้างล่างค่ะ เมื่อกี้พี่ทองมณีใส่ไม่ได้ ไซส์นี้ต้องเป็นของแม่ทองมากับแม่ทองเพิ่มค่ะ สองตัวนี้ แหมแหมแหมใส่ชุดสวยแล้วเดินไม่เป็นเลยนะลูกทองมา มาเร็วมาเร็วมาเดินโชว์หน่อยเร็ว เดี๋ยวจะลอยกระทงแล้วเนี่ยลูกฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลอยกระทงเร็วๆเดี๋ยวแม่พาไปประกวดเร็วๆสตูลสตูลพาพี่ๆเดินสิลูก เอามาให้สตูลพาพี่ๆเดินไหมลูก อุ้ยหนูไม่เห็นเคอะเขินเลยแม่ แม่ดูหนูสิหนูยังวิ่งได้อยู่เลย หนูใส่ชุดไหนก็วิ่งได้ใช่ไหมลูก ครั้งแรกนะคะที่แม่ทองมาได้ใส่ชุด เพราะว่าที่ผ่านมายังไม่เคยใส่ให้เขา สาวน้อยของเรา แล้วสตังไปนอนไหนอะลูกฮะสตังไปนอนไหนมามาเล่นกับหนูเนี่ยสตังน่าจะไปแอบมุมนอนอยู่ค่ะ ยังไม่มา เลยไม่มีเพื่อนเล่นเลยได้นั่งหงอยเหงาอยู่ ทองมาเดินมานี่มาลูกมา เร็วๆอ้วนเร็ว เร็วๆเมื่อกี้เดินไปตรงโน้นแล้วนะคะถ่ายไม่ทัน เร็วๆเดินมานี่มา ดูอาการแล้วยังพอเดินได้อยู่ค่ะ ยังพอเดินได้อยู่ไม่ถึงกับหนีบมาก ตอนนี้บ้านแม่กิ่งก็ฝนตกนะคะ ไม่รู้อารมณ์ไหนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน เด็กๆก็มีไอแคกๆกันอยู่ค่ะ อ้าวแขนหลุดแล้วข้างนึงน่ะแขนหลุดแล้ว ดูนะคะ <laughs> เออ เนี่ยหลุดเลย ตกใจทีเดียวเสื้อหลุดเลย ตกใจจนเสื้อหลุดเหรอลูกฮะ โอ้ อืมจะมาแย่งซีนน้องทำไมล่ะลูก ฮะแม่กิ่งถ่ายสตูลสตูลนั่งอยู่ตรงตักแม่ พี่ทองจันทร์ไม่ยอมแพ้ค่ะ กระโดดขึ้นมาแซง ต้องนั่งชิดอก แต่ให้น้องให้น้องนั่งอยู่ปลายขาแม่ใช่ไหม ดูนะคะรู้จักอ้อนแม่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่มีน้องเข้ามาเนี่ย พอมีน้องเข้ามาก็อ้อนแม่ละสตูล อืม แต่คนไหนอ้อนไม่เหมือนคนนี้ค่ะสาวเสียงหวาน จ๋าจ๋าเอาอะไรลูกอ้อนเอาอะไร ดูซิดูน้องสิเนี่ย ดูซิหางไปปิดน้องหมดเลยแม่จะถ่ายน้องสวยๆให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะลูกฮะ เออทองจันทร์นี่ ก่อกวนนะเราเนี่ย จอมก่อกวนนะ เห็นแต่ข้างหลังเอานะคะสตูล นั่งอยู่บนตักแม่บนขาแม่ คนสวยทองจันทร์ อยู่อกแม่ใช่ไหม ใช่ไหมลูก เอฟ ซี บอกว่ามองสตูลข้างหลังก็ยังสวยเลย